เรามากินอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ นี่ชอบพูดนะครับแต่คลิปเลยเดี๋ยวนะครับไม่ใช่แบบนะครับ เราไปตักอาหารเช้ามาแล้ว อาหารเช้าที่นี่เยอะมากอยู่ ต้องรีบมาสภาพนี้ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วทำไมต้องพูดทุกคนทุกคนทุกรอบเลยอะ
นี่ติดพูดทุกคนดิ
วันนี้เราจะไปเรียนการแสดงกัน
ไม่ผิดนะ
สตาร์บัค สตาร์บัค
สตาร์บัคนะครับ
เพราะเขาไม่จ่าย มื้อนี้กินฟรีครับ แต่ว่าต้องไปตักน้ำให้พี่ก้าวแล้วก็
เหมือนแบบ
พี่ๆรับบทเป็นเมส15 นาที ถังไหนเอ่ย
นี่ถังน้ำปะ นี่ถังน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่เรายังต้องทำอยู่ เพราะว่าเราใกล้จะเปิดกองแล้ว แล้วก็เราได้รับบทว่าเป็นนักเรียนน้อยไปตัดผมกันนะครับ
เรียกว่าเป็นภารกิจได้ไหม
หรือว่าภารกิจเราคือต่อผม
ต่อผมเข้าบท คนหลงทางจากบ้านใช่ไหมครับ บ้านอยู่ตรงไหนอ้าว
กรรไกร เราจะตัดมาตอนหัวเกรียน
เจอกันแล้ว ครับตอนนี้ก็ได้ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ฮะรู้สึกหน้าเด็กมาก
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
เออ
หน้าใสๆ
นี่รู้สึกว่าดีนะแบบข้างหลังดีเลยอะ แต่อาจจะยังไม่ชิน
ใช่อาจจะรออีก 2-3 วันอาจจะชิน
ใช่ ดีใจนะที่ได้แบบทำคอนเทนต์นี้นะ ใช่แล้วก็ได้ไปเที่ยวใช้ชีวิตกันสองคนด้วย
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็ เก็บไว้เป็นประสบการณ์
ครับใครที่มีคอมเมนต์อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลย
นะบอกกันได้ว่า ควรปรับปรุงอะไรบ้าง คลิปแรกอ่ะมันก็อาจจะมั่วหน่อยก็ ถือว่าเป็น <laughs> ถือว่า
แบบขอร้อง
ประสบการณ์แรกครั้งแรก
ให้ทุกคนเข้าใจเหรอ
ใช่คลิปอาจจะดูงงๆแต่ก็นั่นแหละครั้งแร่ก
ใช
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามต่อว่าคอนเทนต์หน้าหรือว่าคอนเทนต์อื่นจะมีอะไรให้ทำหรือเปล่า